ลำไยขอแจงชัดๆ ถ้าคลิปเป็น AI แล้วทำไมถึงยอมจ่าย 2 ล้าน หลังจากลำไยไหทองคำนั้นได้ออกมาโพสต์ข้อความหลังมีผู้ส่งคลิปมาให้ตนมากมาย ยืนยันคลิปหลุดที่ได้ดูไม่ใช่ตนเองแน่นอน บางส่วนเป็นคนหน้าเหมือน และบางส่วนนั้นก็เป็นคลิปจาก AI ทำขึ้นมา ระบุว่า ขอบคุณพี่ๆที่ทยอยส่งข้อมูลมาให้เรื่องคลิปนะคะ คนส่งมาให้หนูเยอะมากๆว่ามีคลิปออกมาแล้ว หนูดูหมดแล้วที่พี่ๆส่งมา ไม่ใช่หนูนะคะ ไม่แน่ใจว่า AI หรือคนหน้าเหมือน จากนั้นเธอก็ได้ออกมาชี้แจงเพิ่มเติมว่าหลายคนนั้นเข้าใจผิดว่าถ้าคลิปเป็น AI แล้วยอมจ่ายทำไม 2 ล้าน AI ในโพสต์หมายถึงคลิปที่ใครก็ไม่รู้ทำขึ้นมา ลงในเน็ตหลอกให้คนไปดูค่ะ มีทั้ง AI และหน้าเหมือนหลายคลิป ไม่ใช่สิ่งที่ทุกคนตามหา แต่ทำให้คนที่เห็นบางส่วนเข้าใจผิดว่าเป็นหนูค่ะ คลิปต้นเรื่องไม่ใช่ AI ยังไม่ได้หลุดจ้า เอาเป็นว่าเข้าใจกันแล้วนะคะ ว่าทำไมถึงต้องจ่าย 2 ล้าน และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ